เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผม MR.CHAT.TV ตอนนี้ก็อยู่กับแมวไทยตัวหนึ่งนะครับ อ่า หันหน้าหน่อยครับหันหน้าครับเราจะสัมภาษณ์คุณครับผม ดูดูนะ ดูหลับแม่งเอาหลับอดนอนจากที่ไหนวะเนี่ย คือตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรทำนะครับ คือเกมก็ไม่รู้จะแคสเกมอะไรดีนะครับ อ่า ตอนนี้ก็อยู่กับแมวชื่ออะไรวะเนี่ยเพิ่งแมวตัวนี้ชื่ออะไรครับ ออกกล้องครับผม ออกกล้องครับ ก็ไม่รู้จะถ่ายนะครับ ถ่ายแมวตัวนี้นะครับ อ่า ดูรูปดิ แหม รูปมันเคิร์มมากเลย ดูครับ ไม่รู้จะเคิร์มอะไรขนาดนั้นนะครับผม ขอจัด ขอจัดระเบียบเสื้อ <laughs> เสื้อมันยุ่งเหยิงมาก อ่า อืม ดูตีนนี่ครับ ตีนแมวครับ ตีนอันนุ่มนวลนะครับ จับแล้วรู้สึกดีมากครับ แมวนี้มันชอบให้เราลูบคอนะครับผม อืม เนี่ย มันชอบให้เราลูบ ดูหน้านี่เคิร์มมากเลย โคตรฟินเลย เหมือนหลุดโลกกันดูดูดู ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะ อ่า ก็เออ เดี๋ยวคลิปไออ่านคอมเมนต์ผมจะลงคืนนี้นะครับ ก็อย่าลืมดูกันนะครับผม ส่วนจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ บ๊ายบายครับ